สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮอลลี่ค่ะ
แล้วก็ไอนะคะ
พบกับคู่หูป้ายยานะคะ เย้ คลิปนี้นะคะ คือคลิปที่แบบทุกคนรอคอย เพราะว่าเป็นคลิปอะไร Favorite of the Year นะคะ
Favorite นะคะ ของเราอันเนี้ยเราโดนป้ายยาจากฮอลลี่มา คือรอบที่แล้วอ่ะ favorite ปีแล้วเราไม่ได้ใช้ แต่ปีนี้เราใช้ทั้งปีจ้า
ไม่รู้ น่าจะตัวเดิมอ่ะ คือเราแบบ คือเราก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปใช้ตัวไหนด้วย
เออเออเดี๋ยวออกเข้าใจเข้าใจ
เออ
เวลาที่ชอบอะไรอ่ะ มันยากที่จะเปลี่ยนมากเลยนะ ของพี่อูนนะคะเพราะอะไรนะ
Moleculogy
เออ Moleculogy อันเนี้ยเราชอบมากลองดู
ใครฉีดฟิลเลอร์มา ตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถช่วยให้ฟิลเลอร์อยู่นานขึ้นด้วยกันอยู่แล้วทุกคนคิดว่าฮอลลี่ไม่ลองอะไรใหม่เลยเหรออะไรเงี้ยอ่ะลองอยู่นะคะ พยายามหาให้เพื่อนๆอยู่ก็คืออ่ะคลิปแรกเนี่ยเราจะมาเปิดที่ Favorite Skin Care แล้วก็ Body Care ก่อนนะคะ ว่าปีนี้เรา
อืม
fav อะไรกันบ้างเนาะ
บอกเลยว่าเยอะมากทุกคน แล้วมันก็แบบเปลี่ยนไปใหม่หมดเลย
อ่าใช่ เพราะว่าเราแบบมีการทดลองครีมตัวใหม่เยอะมากนะคะ
ใช่
แล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้เราเลือกกันมาเองนะว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ใช่ อืม
ไม่มีแบรนด์ไหนมาบังคับเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถไว้ใจเลยว่าเฮ้ยเราใช้กันจริงๆนะคะ
อือหือ
แล้วก็ชอบจริงๆ ใช้ตามได้หน้าไม่แหกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ
จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเล ย มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ก็คือหมวดแบบว่าล้างเครื่องสำอางเราจะไล่ไปจากการล้าง
อือหือ อืม
เออถึงแบบเข้านอนไปเลย
โอเค
ฮอลลี่ใช้เป็นตัวนี้ในการล้างเครื่องสำอางนะคะ คือของ DERMASTIR นะคะ
อ
ตัวนี้จะเป็นเป็นเจล
ืม
cleanser นะคะ อันนี้จะเหมือนกับคล้ายๆ oil อะในการแบบ
อืม
บีบบนหน้าที่แห้งแล้วก็แบบนวดนวดนืวดอะค่ะ
อ ม
คือปีนี้จะพยายามเลี่ยงการใช้สำลีนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าฮอลลี่มีจุดหนึ่งคือเช็ดแล้วมันแสบหน้าฮอลลี่เลยแบบ
อืม อื ม
เอออาจต้องหยุดใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยไปหาตัวอื่นนะคะ คราวนี้ไปนวดหน้ากับทางแบรนด์ แล้วก็ไปลองใช้ตอนล้างหน้าเองที่ทางแบรนด์ ก็เลยแบบว่าเออซื้อมาเอง เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยหน้านุ่มจังอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองซื้อมา แล้วก็ชอบจริงๆ สะอาดจริงๆนะคะ แต่ว่า
อืม
ราคาแรงอยู่นิดนึง เอออาจจะแบบว่าไม่รู้จะ
<laughs>
maintain ในอนาคตได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าห้าปีเนี้ยคือเราใช้มาเราชอบนะคะ อย่างเงี้ยเลย
ของเราอันเนี้ยเราโดนป้ายยาจากฮอลลี่มา คือรอบที่แล้วอ่ะ favorite ปีแล้วเราไม่ได้ใช้ แต่ปีนี้เราใช้ทั้งปีจ้า ก็คือน้องคนนี้ค่ะ
อืม
นี่น้องจูบนะคะ ก็คือทุกคนดูจากสภาพได้ว่าใช้หมดจริงๆ อันนี้คือใช้หมดขวดที่สองด้วย
เออ
คือเรารู้สึกว่าอาจจะตอนนั้นที่ฮอลลี่บอกว่ามันใช้แล้วแบบอุ้ยหน้ามันลื่น มันเช็ดดีใช่ไหม
เออเออเออ
คือมันดีจริงๆทุกคนมันสะอาด แล้วมันก็แบบไม่ทำให้สิวขึ้นอ่ะ เออ เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยอ่อนโยน ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวแบบว่าต้องการการดูแลเยอะๆนะคะก็ใช้เป็น
อืม
cleansing ตัวนี้นะจ๊ะ
คือฮอลลี่ก็ยังใช้อยู่นะคะ
อืม
แต่ว่าไม่อยากพูดซ้ำปีที่แล้ว
อืม
เราพยายามแบบหาอันอื่นเพื่อมาพูดในคลิปบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> เออเออเออ แต่อันนี้เป็นอันใหม่ของเราไง เราก็เลยพูดได้เออ
เออ พูดได้พูดได้
เราเลยพูดได้ โอเค
โอเค
นี่นะคะ <chuckles>
อ่ะ ตัวถัดไปมาในหมวดของการแบบว่าคลีนตาที่แน่นของเรา
อืม
ไม่รู้ น่าจะตัวเดิมอ่ะ คือเราแบบ คือเราก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไปใช้ตัวไหนด้วย
เออเออนึกออกเข้าใจเข้าใจ
เออ แล้วมันก็แบบอ่อนโยนกับตาดีนะคะ จริงๆก็ไม่อยากพูดเยอะ
อืม
อันว่าตัวเดิมทุกคนใช้เหมือนเดิมนะคะ สัญญาว่าปีนี้จะหาตัวใหม่มาใช้แล้ว คือจะไม่ซ้ำนะคะ
<laughs> เวลาที่ชอบอะไรอ่ะมันยากที่จะเปลี่ยนมากเลยนะซึ่งของไอซ์เหมือนกันค่ะทุกคนทุกคนจะด่านะ <laughs> อันนี้ก็คือ
<chuckles> ใช่ <laughs>
L'Oreal เหมือนกันนะที่เราบอกว่าเราอ่ะใช้แบบเกินห้าขวดได้แล้วอ่ะมีหลักฐานค่ะ
เออ เออ
หนึ่ง
เออ อ่ะสองอ่ะและก็สามเนี่ยเอามาสามขวดค่ะเพราะขี้เกียจแบกนะคะ เก่งมาก
นี่ก็คือทุกคนอยู่บ้านก็คือเป็นสิบขวดเราถึงบอกว่าตัวนี้มันล้างออกง่ายแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นตัวเดียวที่เราใช้แล้วเราแบบไม่แสบตาเลยสักนิดเดียวแม้กระทั่งมันเข้าตาเราก็เลยใช้ตัวเนี้ยมาตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะ
อืม อืม เออ มันจึ้ง
มันจึ้งจริงๆก็คือเนี่ยตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน Bifesta ก็คือสองตัวเนี้ยอ่อนโยนมาก
ไปตามได้ทั้งสองอัน เออ ฮอลลี่ก็เคยใช้อันนี้แต่ว่า
นะ อืม
คือมันก็แบบยังไง อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออ
อ่าใช่ใช่
ต่อไปนะคะ เมื่อเราแบบว่า เออ เครื่องสำอางออกไปแล้ว ตาล้างแล้วนะคะ
อืม
ก็เป็นตัวโฟมล้างหน้าค่ะ อืม ฮอลลี่เนี่ยใช้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ มาจิน่านะคะ จะบอกว่า เออ เละแล้วนะคะ สภาพไม่ไหวแล้ว
<laughs>
แต่ก็เอามาโชว์เพื่อนๆนะคะเป็น
ใช้จริงใช้จริง
เออเป็นสูตร แอคเน่ นะคะ อันนี้ก็ซื้อตามพี่อิง ซี เค มา คือเราก็โดนป้ายยาจากบล็อกเกอร์คนอื่นเหมือนกันนะคะ
อืม
ว่าแบบใช้ดี แล้วก็ เออ ดีจริงๆชอบมากนะคะ
อ่ะฮะ
อืม
ของไอซ์ก็คืออันเนี้ยมาบ้านฮอลลี่เนี่ยก็ถามว่าเอ้ยใช้หรือเปล่าถ้าไม่ใช้เราไปใช้นะอะไรเงี้ยเออฮอลลี่ก็เลยให้เรามาใช้
เออเออ เออ
เป็นตัวนี้ค่ะของพี่อูนนะคะเพราะอะไรนะ
Moleculogy
เออ Moleculogy
<laughs>
โอเคอันเนี้ยเราชอบมากตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อเจลอะเออที่แบบว่าล้างสะอาดมากทุกคนคือมันจะเป็นเนื้อเจลก่อนใช่ปะแล้วพอเวลาใช้มันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อน้ำนมตั้งแต่เราใช้อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเมนมาหรืออะไรอะสิวไม่ขึ้นเลยพักหลังๆมานี้อันนี้เรามาเจอตอนปลายปีเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบมากนะคะก็เลยแบบว่าเออเป็น
อืม อืม เออ เออ
favorite ของปีที่แล้วเนาะ
อ่า
นั่นแหละแล้วก็จริงๆอ่ะมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะนี่
นี่เป็นของ
หลอดจะเป็นสีเหลืองเหมือนกันใช่ตัวเนี้ยด้วยความแบบชื่อเขาอะเนาะ
Avigan
Our Vegan มันก็จะมีความแบบออร์แกนิกอะทุกคนเออส่วนผสมมันก็จะแบบว่ามีความดีต่อผิวอ่อนโยนต่อผิวนะคะทุกคน
เออ อืม อันเนี้ยมันจะมีสครับในตัวเบาๆด้วย
ใช
เป็นสครับที่อ่อนโยนกับผิวมาก
่ มันไม่บาดผิวอะ
มันไม่บาดผิวแล้วมันก็ดีมากนะคะ
เออ
ก็คือใช้ในโอกาสที่แบบว่าช่วงไหนแบบแต่งหน้าแน่นๆจัดๆตลอดเวลาแบบตลอดทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วแบบว่ารู้สึกว่าล้างหน้าแค่โฟมมันไม่พอ ฮอลลี่จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนนะคะ ในการแบบสครับแบบนิดนึงเบา
คือเอาง่ายว่าทุกคนไม่ต้องกลัวสมมติว่าถ้าใครแบบมีอาการแสบผิวอะไรเงี้ยสครับตัวเนี้ยมันไม่แสบนะทุกคนเออมันเป็นสครับที่อ่อนโยนจริงๆแล้วมันล้างสะอาดมากด้วยตัวนี้มันแบบพอล้างเสร็จอะมันไม่แห้งเอียดนะ
ๆใช่ อืม ใช่
เออใช่ป่ะมันจะมีความแบบมีความสบายผิวอะเออ
เออ อืมแต่ถ้าใครชอบแบบชอบโฟมเยอะๆอาจจะไม่ไม่มีโฟมขนาดนั้นนะคะ
อาจจะไม่ใช่ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นเพราะว่า
มันเหมือนนวดผิวมากกว่า
เหมือนอันเนี้ยมันเป็น feel แบบไม่ได้โฟมเยอะเท่า
อืม
เท่าตัวแบบตัวนี้นะเออไม่ได้เท่าตัวพวกนี้นะ
พวกนี้อืม
แต่ว่ามันจะมีความอ่อนโยนบางเบาแล้วแบบ เออ ใช้เรื่อยๆง่ายๆอ่ะทุกคน
เออใช่
เออเราก็เลยให้ตัวนี้เหมือนกัน
เหมือนนวดผิวมากกว่าสำหรับเราอะอืม
ใช่ เราก็รู้สึกว่า เออ เราก็เลยชอบตัวนี้เหมือนกัน
แล้วก็ราคาดีด้วย หลอดมันใหญ่มากนะคะ ก็
ใช่
ไปลองตามกันดูได้ตัวนี้
นี่ยังใช้ไม่หมดด้วยบอกเลย
ใช่
แต่ว่าก็เกือบหมดแหละ หลอดก็เบาแหละ <chuckles> เออ
เก่งมาก
นี่แหละ
ต่อไปนะคะ ล้างหน้าเสร็จก็มาในหมวดของโทนเนอร์กันนะคะ ว่าเราใช้อะไรในการแบบว่า เออ ปรับสภาพผิวก่อนที่จะแบบล่งครีมบำรุงต่อ
ใช ลงสกินแคร์อือหือ
อืม ฮอลลี่นะคะ ก็ใช้อันนี้เหมือนกัน DERMASTIR นะคะ พอดีว่าซื้อเป็นเซตมา แบบว่า เออ แบบซื้อด้วยกันอะไรเงี้ย คือตอนไปลองตอนไปลองมันได้ไง
ก็เลยใช้คู่กัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราก็แบบเสียเงินง่ายเหลือเกินนะคะ
อืมอืม
ก็ตอนนั้น
จิตอ่อนหนึ่ง <laughs>
ก็กดสแกนไปเลยนะคะ แล้วที่ชอบเนี่ยคือขอพูดเลยว่ามันมีช่วงที่ฮอลลี่ไปทำหน้ามา
อืม อืม
แล้วฮอลลี่ไม่สามารถแบบล้างหน้าด้วยอะไรอื่นๆได้เช็ดได้อย่างเดียว
อ่าฮะ อ่าเข้าใจ
แล้วสิวไม่ขึ้นเลย
อืม
ใช้แค่นี้ ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราไปทำอะไรกับหน้ามาเราห้าม ห้ามล้างหน้า
อืม
สิวมันจะขึ้นง่ายมาก ถูกต้องป่ะ
อืม
เพราะว่าหน้ามันสกปรกอ่ะเออ
ถูกต้อง
แต่ฮอลลี่แบบไม่มีปัญหาเรื่องสิวเลยตอนนั้นอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยแบบว่า เฮ้ย เฟฟอะ เฟฟให้น้อง แต่ว่าถามว่าถ้าหมดแล้วจะซื้ออีกไหม
มาไกล โอเค ของไอซ์ก็คือปีนี้นะคะ โทนเนอร์ให้ตัวนี้ทุกคน นี่ คือจริงๆตัวนี้เป็นได้ทั้งโทนเนอร์และน้ำตบ
อืม
ของคุณหมอกุ้งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวน้ำตบพิโคเนาะ เออ ซึ่งแบบเป็นน้ำตบเห็ดที่แบบเป็นตัวดังของคุณหมอกุ้งเลย
อืม
ซึ่งเราอะดูดิทุกคน ทุกคนดูในการใช้ของวิกาสกิน
อ่า
คือชอบอะ
ดี มันดีมากอันเนี้ย
คือมันดีมากทุกคน คือมันแบบว่า two in one อะ เวลาแบบไปคือเราไม่ต้องพกโทนเนอร์ไปเลย แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยพอตบไปปุ๊บมันก็คือเตรียมผิวเราให้แบบพร้อมทาสกินแคร์ต่อแล้วอะเออ
อืม แล้วมันก็ชุ่มชื่นด้วยประเด็นอะ
ใช่ มันชุ่มชื้นมาก แล้วที่สำคัญคือทาไปแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะทุกคน
อืม
แล้วส่วนผสมของคุณหมอกุ้งแบบมั่นใจได้เลยว่าแบบมันดีอยู่แล้วอะเออ
ใช่ อันเนี้ยช่วงฮอลลี่เป็นสิวประมาณต้นปีอะ ฮอลลี่ก็ใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
จะบอกว่าหน้าแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆ
อืม จริง
แล้วป้ายยาเพื่อนไปหลายคนมาก
อืม
แล้วเพื่อนแบบว่าซื้อตามไม่มีใครด่าเรามาอีกรอบหนึ่ง
ชอบ แล้วราคาดีด้วยเออ
อันนี้คือสามารถมั่นใจว่าซื้อได้แน่นอน
อันเนี้ยมั่นใจใช่ แล้วมั่นใจว่าใครอะต่อให้ผิวแบบว่า อุ๊ย แพ้ง่ายค่ะพี่นู่นนี่ ใช้
ใช้ค่ะ อันนี้ค่ะ
ตัวนี้ดีมาก แล้วผิวแข็งแรง และนี่แบบระยะหลังๆมาเนี้ย
เออ
สิวไม่ขึ้นเลย
เรียกได้ว่าปีนี้หน้าดีมาก
หน้าดีมาก เป็นปีที่แบบรักอะ
คือ และรีวิวหลายรอบมากทุกคนมันพูดไงว่ามันดีมากนะคะ
อืม คือทุกคนแบบ ทุกคนกลับกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้ที่เราพูดพูดกันเยอะๆ คือแบบอันเนี้ยชอบจริงใช้จริงแบบ
ใช่
ชอบจริงๆ
ไปตำค่ะ
เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไร ตาม <chuckles> แค่นี้เลย
โอเคจบ <laughs> เมื่อกี้ลงโทนเนอร์เสร็จนะคะ
จบ <chuckles> ค่ะ
ต่อไปจะเป็นหมวดของเซรั่มนะคะ
อืม
เซรั่มเนี่ย ฮอลลี่ต้องสารภาพก่อนว่า
อืม
ไม่ได้ใช้เยอะมากปีนี้เพราะว่าปีนี้แบบว่ามีการเปลี่ยนเซรั่มอย่างต่อเนื่อง
อือหือ
แต่ว่าจะหยิบเฉพาะสองตัวที่ใช้หมดกับเกือบหมดมานะคะ
อ่า อืมหือ
ก็คืออันนี้ละกันนี่เราเลือกเป็นถูกกับแพงมานะคะ เพราะว่า
อืม
อ่ะตัวนี้จะเป็นของหมอกุ้งนะคะ อย่างที่บอกว่าต้นปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาสิวบ้างนะคะก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัว
อืม
บี สาม นะคะ Zinc พี ซี เอ ใช้จนหมดแล้วนะคะ
ดี มาก
จะบอกว่าเออมันดีมาก
จริง
เนื้อมันดีนะคะ แล้วก็ราคาดีที่บอกว่าหมอกุ้งเนี่ยเขาคิดสกินแคร์มาแบบ เออตอบโจทย์ปัญหาผิวแล้วอะ
ส่วนผสมอ่ะ เออตอบโจทย์ปัญหาผิวที่แบบอยากให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้น
อืม
เรื่องสิวอะไรเงี้ย ต้องให้
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันแข็งแรงขึ้นก็เลยแบบหยุดใช้ไปนะคะ
จริงๆอืม
เพราะว่าเพราะว่าหน้าแข็งแรงแล้ว <laughs> แล้วก็เลยมาใช้เป็นตัวนี้ต่อนะคะ
<laughs> เออ
เป็น Meso Aesthetic นะคะเพราะว่า
อ่าฮะ
ไม่รู้อะเหมือนกับเราใช้พวก Active Ingredient อยู่ช่วงนึงแล้วมันเลยหน้าแห้งนะคะ
อืม
พอมาลองใช้อันเนี้ยแล้วแบบว่า เออ หน้าเราอาจจะแบบขาดน้ำพอหน้ามันแบบ
อื ม
มันแห้งสิวไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ย ผิวก็แบบต้องการการบำรุงต่อ
อ่า
ก็เลยเป็นตัวนี้ต่อนะคะ
อืม อืม
ซึ่งก็ เนื้อดีมากนะคะ ชอบมากเหมือนกัน เป็นเนื้อแบบพรีเมียม ราคาก็พรีเมียมนะคะ ถ้า
<laughs> ก็คือเนื้อตามราคานั่นแหละทุกคนอ่ะ
แล้วแต่ราคา ถ้าใครแบบมีงบประมาณนะคะ อยากลงทุนกับสกินแคร์สักตัวหนึ่งให้ผิวผิวแบบ
อืม
เอ้ย ฉ่ำ glow ชุ่มชื่นสุขภาพดีนะคะ ก็ Meso Aesthetic ตัวนี้นะคะ เป็น เอช เอ อืม
ตอบโจทย์ค่ะ
ชอบเหมือนกัน
ไปลองนะ ถ้าใครที่แบบยังไม่เคยใช้ เอช เอ เนาะ ตัวเนี้ยเข้มข้นจริง
ใช่ เข้มข้นมาก แล้วถ้าใครฉีดฟิลเลอร์มาแบบอะไรเงี้ย
ลองดู
อยาก maintain อะ
อืม
ให้ฟิลเลอร์อยู่นานๆขึ้นอะ ตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถช่วยให้ฟิลเลอร์อยู่นานขึ้นด้วย
อื้อหือ
เออ
ปังมาก
ปังมาก <chuckles>
อ่ะ ของไอซ์อะต้องเล่าก่อนว่าปีนี้เป็นคนที่ใช้เซรั่มน้อยมาก ก็เลือกอยู่นานมากว่า เอ้ย ฉันชอบเซรั่มตัวไหนก็เลยไปเจอตัวนี้ เพราะว่าเราอะใช้ช่วงต้นปี เพราะต้นปีเราก็จะเป็นสิวเยอะเหมือนกัน
อ่า
อ่ะฮะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Manyo นะคะ Bifida ตัวเนี้ยทุกคนมันจะช่วยให้แบบผิวแข็งแรงอะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะมาเจอเขาแบบโชคดีนะ เจอตอนต้นปี ก็เลยทำให้เรื่องสิวอะมันแบบลดน้อยลงได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะช่วยให้แบบผิวแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็อย่างที่บอกว่าแบบเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเออ Bifida ก็ทำงานคล้ายๆเซรั่มอะเนาะเออ
ใช่
ซึ่งมันก็จะทำงานได้แบบว่าล้ำลึกกว่าทุกคน นึกออกไหมอ่า
ตัวนี้เป็น dupe ของ Estee Lauder ด้วยนะคะเพราะว่า
ถูกต้องใช่เราเคยแบบว่ามีคลิปแบบรีวิวไปแล้วอะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่งตอนนั้นที่เรารีวิวอะเราก็ยังใช้ต่อมาเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะแบบหมดแล้ว
อืม
เออก็รู้สึกว่าชอบค่ะ
อืม
ก็คือทำให้หน้าแข็งแรงดีตัวนี้
ใช่ก็ถ้าใครอยากผิวแข็งแรงอะไรเงี้ย
อืม อืม
หน้ามีปัญหาอะไรมาก อยากแบบ maintain ให้ผิวมันแข็งแรงเฉยๆเงี้ย ก็ลองเป็นตัว Manyo ได้นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับ boost ผิวให้มันดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม แบบไม่ต้องการใช้สกินแคร์เยอะอะ ตัวเนี้ยช่วย
ใช่ค่ะ
อืม
อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของ moisturizer ซึ่งจะบอกว่า
อือหือ
Holly Ice อ่ะ ใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันดีอ่ะ
มันไม่รู้จะพูดยังไงอะทุกคนมันดีมาก
เออ
แล้วมันก็ใช้ได้นานด้วย
คือตอนประชุม favorite กันว่าแต่ละคนชอบอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบว่า เฮ้ย แบบเราจะพูดซ้ำกันดีหรือเปล่า
ก็อยากพูดให้มันหลากหลายอะเนาะ ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
เออ
เออ มันหลักฐานมันคาตานะคะ เพราะว่าดิฉันก็ใช้จนแบบ
<laughs> ทุกคนคะ
นี่
นี่ค่ะ อ่ะ ถ้าทุกคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือครีมนะคะ
เออ
ของ Our Vegan นั่นเอง ทุกคนจะเห็นว่ามันกระปุกใหญ่มาก
กระปุกใหญ่มาก
ซึ่งดิฉันใช้มานานมาก
ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ
ทุกคนคะ ขนาดที่ฉันใช้มานานมาก ก็ยังแบบเหลือแค่เนี้ย
อืม เออ
ก็คือยังลดเหลือแค่นี้เองนะ บอกจริงๆนะว่าตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแบบดีมากๆทุกคน
คือชอบมากทุกคน
เออ
ถ้าใครกำลังหา moisturizer ที่แบบว่า เออ ง่ายๆนะคะ ไม่ ไม่ได้แบบกระตกกระตากมากส่วนผสมดี
อืม
ราคาไม่แรงนะคะ ในการใช้งานก็คือแนะนำเป็น Our Vegan เลย เพราะว่า เฮ้ย ชอบมาก ดีมากนะคะ
ทุกคนแล้วเราจะบอกว่าตัวเนี้ยเราอะชอบใช้วันที่ผิวเราแพ้อะไรมาสักอย่าง
อืม
อันเนี้ยพูดเลย เราเคยแบบแพ้จนหน้าแดงเนาะตอนนั้นอะแล้วเราก็กลับมาใช้ตัวเนี้ยเราหายแดง
ใช่ ๆๆ อืม
เออ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น มอยเจอไรเซอร์ที่ work มาก
แล้วฮอลลี่ก็แบบใช้มาหลายเดือนมากๆแล้วนะคะแล้วก็หมดช้ามาก
อืม อืม
เฮ้ย มันคุ้ม มันคุ้ม เพราะว่ามันเยอะ คนเป็นสิวใช้ได้ ผิวแห้งใช้ได้ ผิวมันใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้หน้าเหนอะ แต่ถ้าผิวมันมากๆตอนเช้าต้องแบบไม่ต้องใช้ก็ได้อะไรเงี้ย
ก็ใช้ตอนกลางคืนก็ได้ก่อนนอนน่าจะดีกว่า
เอาใช้ตอนคืนแทน นะคะ ให้ผิวมันปรับ balance ให้มันชุ่มชื้นอะไรเงี้ย
ใช่
เออ คือแบบ
กระปุกใหญ่ใช้นานจ้า
ใช้นานคุ้ม
คุ้มค่ะ ซื้อเลย
กับ กับยุคปัจจุบันนะคะ ที่เราต้องประหยัดเงิน <chuckles>
ตอบโจทย์ค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นหมวดของ Eye Cream นะคะว่า เออ ปีนี้ฮอลลี่เปลี่ยนตัวนะทุกคน มีตัวใหม่มาแทนที่น้องตัวเก่าแล้วนะคะ Elixir นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ตามพี่อิงค์วรันธรนะคะ
อื ม
เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็แบบว่า เอ้ย มันมี เรตินอลอ่อนๆผสม
อะฮะ
ก็คือ เรตินอลเนี่ยมันจะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะแบบทำให้ริ้วรอยใต้ตาเนี่ยดูจางลงนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นมาก ใช้แล้วไม่แสบหน้า ถ้าหลายคนที่แบบเป็นสายสกินแคร์จะรู้ว่า เรตินอลเนี่ยใช้แล้วมันจะแสบผิวนิดนึงถ้าใช้ไม่เป็น
อืม ใช่
มันไม่เป็นนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ได้นะคะ
ไม่เป็น
แล้วก็ ก็หมดช้าเหมือนกันนะ เพราะเราใช้แบบทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมมันไม่ได้ใช้เยอะไงใต้ตาม
ไปตามกัน
จิ๊บๆๆแค่นี้
อืมฮอลลี่ก็ของฮอลลี่พันกว่าบาทมั้ง ไม่ ไม่ได้ราคาสูงมาก แต่ของไอแพง
อืม อ่า ของไอซ์จะพูดสำหรับคนที่
<laughs>
อ่า สนใจและมีงบละกันเออ
เออ
เนาะของไอซ์ที่ชอบเลยทุกคนคือตัวนี้ค่ะ
อืม
Shiseido ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Visual Perfection ตัวนี้มีเรตินอลเหมือนกัน
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอซ์เป็นคนที่ใต้ตาเยอะกว่าฮอลลี่คือเว่ลาที่แบบล้างเครื่องสำอางออกมาอย่างเงี้ย
ใชๆ
ทุกคนมันจะมีทั้งคล้ำใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบรอยใต้ตาด้วย
อืม
บางทีเป็นรอยตรงเนี้ย ทุกคนเคย เคยเป็นไหม ที่แบบว่ายิ้มเยอะๆอะเนาะระหว่างวันแล้วมัน crack อะเออ
เออใช่ๆร่องแก้ม
ร่องแก้มอะไรเงี้ย ทุกคนตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ย ปัญหาอันนั้นอะน้อยลง เรากล้าพูดเลย คือมันเจอยากมากเลยนะ ไอ้ตัวที่แบบจะช่วยเรื่องขีดใต้ตา หรือช่วยแบบร่องแก้มอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยอะไอกล้าพูดว่ามันยังไม่ค่อยเห็นผลในเรื่องของความคล้ำเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะความคล้ำใต้ตามันก็จะเห็นผลยากเนาะ
เดี๋ยวพาฉีดฟิลเลอร์
เออ มันต้องฉีดฟิลเลอร์ไงทุกคนแต่ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องร่องแก้ม
<laughs>
แล้วมันช่วยเรื่องแบบขีดใต้ตา
อืม
คือเวลาเราแบบแต่งหน้า มันทำให้เรารู้สึกว่าระหว่างวันมัน crack น้อยลง
อืม
เออ เราก็เลยรู้สึกว่าชอบตัวนี้ แต่อย่างที่บอกว่า ราคาก็คือพรีเมียมมาก
ใช่ ถ้าใครมีงบเราว่าหรอก
เอ่อ เออ
โอเค เพราะว่ามันหมดช้านี่
มันหมดช้ามาก คือหลอดนึงอ่ะ มัน มันเยอะนะ ยี่สิบมิลลิลิตร อ่ะ แล้วก็ความชุ่มชื้นอ่ะ ก็ให้ดีมากเหมือนกัน แต่แค่อาจจะราคาแรงไปนิดนึงใครที่มีงบก็แบบลองไปดูตัวนี้ดูนะเราป้ายยาเลย
อืม ใช่ คือเรากลัวแบบน้องๆดูน้องไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ย
อืม
จะบอกว่าถ้าใครยังไม่มีงบในการซื้อ
อืม
eye cream อะ พี่จะบอกว่า ใช้ Moisturizer บวกอีกรอบหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ
อืมใช่ ก็ช่วย
ก็คือลองดูเพราะว่าถ้าเรายังไม่พร้อมซื้ออย่างเงี้ย ก็ใช้เป็นตัวอะไรที่แบบมาแทนตรงใต้ตาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำงานให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะ ลองดูลองดู แนะนำอีกอันนึงแล้วกัน เป็นทางเลือกเออแต่ถ้ามีงบก็จัดเลยค่ะรออะไรเอ
ใช่เป็นทางเลือก เป็นทางเลือก ค่ะเรียนเชิญค่ะ <laughs> ตัวนี้ดีจริงค่ะ
อ ใช่ค่ะ
เออ
ในส่วนของสิวนะคะ ที่บอกว่าเออมันขึ้นน้อยจริงๆนะคะ ไอซ์ก็เลยจะไม่มี favorite ในส่วนนี้นะคะ
ใช่ไม่มีเลย
เออแต่ฮอลลี่อ่ะให้ตัวนึงแล้วกัน คือฮอลลี่ได้ tester มาสองหลอดนะคะ แล้วก็เอามาป้ายเล่นๆน่ะ
อืม
คือช่วงเป็นสิวอะ แล้วมันดีจริงๆนะคะ เป็น tester ทุกคน มันเป็น Pro Acne Solution นะคะ
อา
Post Acne Mark นะคะ Reduction จะบอกว่าใช้ทั้งได้ทั้งกับสิวที่สุกแล้วก็ไม่สุกนะสำหรับเราอะ
อะฮะ
บางคนใช้แล้วแสบแต่เราไม่แสบ เรา เราใช้ได้นะคะแล้วก็สิวมันยุบไวดีหมดไปแล้วหลอดนึง
อืม
อันนี้คือ tester หลอดสอง รอทางแบรนด์ส่งหลอดจริงมาให้อยู่นะคะ
<laughs> ก็คือตอนนี้ทางแบรนด์ก็แบบว่า อา ถ้าดูอยู่ก็
เออ
ส่งมาได้นะคะ <chuckles>
อ่ะ เอาเป็นว่ามันดีมากนะคะ ก็คือ เอ้ย เป็น tester ที่แบบเราใช้จริงๆอะ
อืม
แล้วแบบว่าชอบจริงๆ รอยดำจางไวนะคะสิวมันสุกไวขึ้นนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้ pigment ของรอยดำอะ มันจางแบบไม่ลอก
อืม
บางยามันจะลอกเป็นแผ่นใช่ปะ แต่อันนี้คือมันจาง มันไม่ได้ลอกมา มันใช้ได้นานนะ เห็น จี เอ็น แอล อะ
เออ
ก็ใช้มาหลายเดือนอยู่นะเอาจริงเพราะว่าเพราะว่ายาแต้ม
ต้องต้องตำใช้เป็นเปล่าล่ะ
เราแต้มสิวมัน เราแต้มแค่แบบบางจุดอย่างเงี้ย
ใช
มันเลย่ใช้ไม่เยอะมากไง มันเลยแบบ เออ หมดช้าจังอะไรเงี้ย ชอบค่ะ
เลิฟค่ะ อุ๊ย ปลิวเลย <laughs>
<laughs> เอาไป ต่อไปนะคะ คือหมวดของลิปมันนะคะ
อือฮึ
ว่าแบบทำไงให้ปากดี
ปากสวยเออปากปากชุ่มฉ่ำ
ปากสวยดูสุขภาพดี <laughs>
แหม
ตามจริงอ่ะ ไม่ค่อยอยากพูดแบรนด์นี้เลย เพราะว่าทุกคนคิดว่าสปอน
อ่า เราก็เป็นตัวที่ทุกคนรู้จักเหมือนกัน <laughs>
เออ ก็เพนทาโนแหละ คือให้ตัวนี้สีชมพูนะ
อือฮึ
ดีกว่าทุกตัวที่เคยใช้มา
อืม
เพราะว่าชุ่มชื้นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกปากมันพลั้ม มันฟู
คือแบบใครที่แบบสนใจตัวเนี้ย
<chuckles>
เราจะบอกว่าเขามีหลายสูตรมากเลยนะ
ใช่แต่เราเชียร์อันนี้
เออ
ตอนนี้
สูตรที่แบบฟ้าก็ดี อันนั้นเป็นสูตรแบบ original ชมพูอันนี้ก็ดี
อืมอืม
ส่วนไอซ์อะใช้เป็นสีส้ม ตอนนี้เพิ่งซื้อมาใหม่
อืม
เพราะว่า Holly ก็ป้ายยาเหมือนกัน สีส้มก็จะออกแบบว่าพีชๆหน่อยเออ
เออ อันนี้มีสีนะคะ เป็น sleeping mask อะ
อืม
มัน มันแบบ
ใช่ มันก็แบบเหมือน เหมือนเหมาะกับทาตอนก่อนนอน อะไรอย่างงี้
อืม ใช่ แล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนคิดว่า ฮอลลี่ไม่ลองอะไรใหม่ๆเลยเหรอ อะไรเงี้ย อ่ะ ลองอยู่นะคะ
<laughs>
พยายามหาให้เพื่อนๆอยู่ ก็คืออันนี้นะคะ เป็นของ Bear and Bliss นะคะ ตัวเนี้ยพิเศษยังไง ตัวเนี้ยความพิเศษก็คือน้องทาบนลิป matte แล้วยังดู matte อยู่
เฮ้ย
เข้าใจปะ ทุกคนจะแบบใช้ลิปมันแล้วแบบปากมันต้องฉ่ำใช่ปะ
เออ ๆๆ ๆๆมันต้องฉ่ำ
แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ฉ่ำนะ มันยัง matte อยู่ ให้ดู
เออ
เนี่ย อ่ะดูปากจริงดีกว่า ในกล้องอาจจะดูเงาเพราะมันแสงมันส่อง
เออในกล้องอาจจะดูเงา
ที่บอกว่ามันยังดู
อืม
matte อยู่เห็นปะ
อ๋อ นี่ไง เห็นไหม ยัง matte อยู่อะทุกคน
ยังดู matte อยู่ แต่ถ้า
เออ
ใช้เป็นตัวเนี้ย มันจะฉ่ำแบบฉ่ำเลย ถ้าใครที่เป็นสายลิป matte แต่ว่าปากแห้งอะ
อะฮะ
เราว่าอันเนี้ยต้องมี เห็นปะข้างบนข้างล่างเทียบกัน เออมันต่างกันจริงๆนะคะแล้วก็เราชอบนะคะ
อืม
ไว้แบบวันไหนอยากเป็นสาวลิปแมทอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นตัวนี้ท็อปหรือว่าทาก่อนนอนก็ได้นะคะ
อื ม
ชุ่มชื้นเหมือนกัน
อืม ของเราอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็อันเนี้ยจริงๆอ่ะเขามีหลายสูตรแล้วด้วยนะตอนเนี้ย แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าเราก็ยังใช้สูตร original
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าสูตรอื่นอ่ะมันมันก็หอมดีแต่สำหรับเราอ่ะทุกคนนึกออกไหมเวลาก่อนนอนอ่ะมันก็ต้องการอะไรที่แบบปกติสุขอ่ะ <laughs> เออเราก็เลยเลือกใช้เป็นสูตรที่เป็นปกติซึ่งอันเนี้ยเราใช้ประมาณน่าจะกระปุกที่สองเพราะว่าเนื่องจากมันหมดยากนะคะทุกคนเออเราก็เลยเนี่ยใช้แล้วก็ควักๆก็เราก็รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะปากแห้งแค่ไหนนะเออต่อให้เราไปแบบว่าใช้ลิปอะไรก็ตามหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายอ่ะก็กลับมาใช้อันเนี้ยก็หายเออก็คือดีจริง
เออ ใช่ๆ อืม ก็คือ recover ปากได้ดีใช่ไหมอืม
เออก็คือแบบไม่รู้จะพูดไงแล้วเพราะว่าตัวนี้มันก็แบบดังแล้วทุกคนก็น่าจะใช้กันเยอะอยู่แล้วซึ่งมันก็ดีอยู่แล้วเราก็เลยเป็นคนนึงที่ออกมาบอกว่าอ๋อเราก็ใช้เหมือนกันเออนั่นแหละแค่นั้นเลยค่ะทุกคนเออเราก็คือชอบจบนะ
ดังอยู่แล้ว ใช่ <laughs> ได้ ได้เออ โอเค
<laughs>
เมื่อกี้นะคะ คืองานหน้าครบแล้วนะคะ ทั้งแบบว่า เอ่อ มอยเจอไรเซอร์ เซรั่ม คลีนเซอร์ ต่างๆ คือครบบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ ต่อไปจะมาหมวดผิวบ้างว่า เฮ้ย ปีนี้ผิวเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใช้อะไรกันบ้างนะคะ มาอัปเดตว่า favorite ของเราคืออะไรนะคะ
อ่าฮะคือทุกคนไอซ์เคยพูดว่าไอซ์เป็นคนไม่ชอบ oil ใช่ปะ
อืม
ปีนี้ชอบ
เปลี่ยนคำพูดค่ะ
เปลี่ยนคำพูดแบบสิ้นเชิง
เออ
ใช้ oil มากขึ้นเพราะรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องผิวแห้ง
ใช่
อ่านั่นแหละก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง
อ่า
อืม
ฮอลลี่พูดก่อนเลยแล้วกันอันนี้คือของ
อืม
Aura Potion นะคะ ทุกคนบอกว่า เอ้ย ฝาอะไร ทำฝาหายค่ะ
<laughs>
ฝาหายจากอะไรไหม ชีมานอนบ้านแล้วกล่องคอนแทคเลนส์มันชีไม่ได้เอามา
อ๋อ
จำได้ปะ
อ๋อเอาเหรอเอาฝานั้นให้ฉันเหรอ
<laughs> เออมันมันคือฝานั้นที่ให้ ที่ให้ไอซ์ไปใส่คอนแทคเลนส์
อ่ะดิฉันก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นฝา <laughs>
<laughs> เออ ก็เลยว่า เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามีแบบจากอันนึงอะ อะไรเงี้ย มาแปะได้เหมือนกันนะคะ
เออเพื่อนดี ไอ วาย ให้เรา
ดี ไอ วาย ให้เพื่อน
อ่ะ <laughs>
เป็นไง เลิศไหม บอกอันนี้ก่อนว่าอันนี้เป็นกลิ่น Wedding Kiss นะคะ ของพี่อูนนั่นเอง Diamond Grain อ่ะ อืมที่คนรู้จักกันนะ
อืม
หอมมาก หอมเหมือนกับทำสปา
เฮ้ยอันเนี้ยเราเคยใช้เออเราเคยแบบมาบ้านเขาเรายืมใช้นั่นแหละก็รู้สึกว่ามันหอมจริง
อืม หอมจนแบบนั่งอยู่
เหมือนทำสปา
เออ นั่งอยู่หน้าคอมอ่ะ แล้วแบบแม่เดินมา กลิ่นอะไรอะ กลิ่นอะไรอะ อะไรเงี้ย
อืม
เออ หอมจันลง หอมเหมือนสปา
อืม
หอมแบบละมุนละมุน แต่ถ้าใครแบบเป็นคนไม่ชอบสมุนไพรอะ
ใช่
เราว่าอันนี้มีความสมุนไพรนิดนึง
อืม
ใช่ไหม
ก็ค่อนข้างสมุนไพรจัดสำหรับเรา
เออ คือเข้มอยู่นะ คือถ้าใครแบบไม่ใช่สายแบบชอบความอโรมา
เข้มเข้มเข้ม
ไม่ชอบสปาอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะต้อง
ไม่ชอบกลิ่นสปา
ข้ามน้องไปเลยค่ะ ไม่ ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราชอบ เรารู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเรา
อืม มัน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 ใช้ในวันที่แบบผ่อนคลายอะเออ
ใช่ เออต้องการแบบ
ความเหนื่อยอยากทรีทเมนต์อะไรเงี้ยเราว่าตัวเนี้ยเหมาะ
ทรีทเมนต์ตัวเองเออ ใช่ แล้วก็อันนี้จะราคาแพงอยู่นิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แพงมากสำหรับเราอะเราว่ามันโอเคนะ
อืมอืมมันก็ยังยังหลักร้อยอยู่ทุกคนเออ
ใช่ก็ไปลองกันนะคะ หอมมาก เขามีสองกลิ่น แต่เราชอบกลิ่นนี้มากกว่า มันจะมีความโตนิดนึง แต่ว่า เออ ผลลัพธ์มันดี คือมันแบบว่าชุ่มชื้นดีนะคะ
ใช
แล้วก็หอมมาก
่ โอเค แล้วก็จะมี oil อีกตัวนึงที่แบบเออเราก็อยากป้ายยาเหมือนกัน ตัวเนี้ยจะไม่ได้เชิงสมุนไพรมาก คือจะสามารถใช้ได้ทุกวัน กลิ่นก็จะแบบมีความน่ารักสดใส
น่ารักสดใส
แล้วก็แอบแบบเซ็กซี่เบาๆอะไรอย่างงี้
เราว่าอันนี้ใช้ง่ายกว่า
อืมใช่
เออ ถ้าใครแบบว่าเป็นคนแบบต้องการกลิ่นที่แบบเข้าใจง่าย ๆ อะไรเงี้ย
เออหรืออยากทาทุกวันอย่างเงี้ย นี่เลยค่ะ นูเอรา ตัวนี้ อันเนี้ยพูดไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน
หลายรอบมาก
เออ แต่มันก็เป็น เป็น เป็นอะไรที่เปิดโลกเราในการใช้ oil นะทุกคน
อืม
คือจากคนที่ไม่ชอบ oil แบบไอ้อะ ชอบนะ รู้ป่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยอะ น้องเขาทาแล้วแบบไม่เหนียว
อืม
ทาได้ทั้งวันจริงๆอืม
เออใช้ตอนอาบน้ำเสร็จก็ได้ทาแบบปกติก็ได้ค่ะ
ใช่ แล้วเขาซึมง่าย แล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราทาออกไปข้างนอกอะ เราไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ เออ ก็เหมือน ก็เหมือนทาโลชั่น
ใช่ๆมัน
ปกติทุกคนแต่มันเป็น
มันดี
oil แต่ว่ามันยังคงความให้แบบว่าผิวไม่แห้ง อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยเป็น oil ที่ใช้ตัวเดียวในปีนี้ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันดีจริงๆ ซึ่งไอซ์อะใช้เป็นกลิ่น Secret of the Night จริงๆเขามีกลิ่น Candy Girl ด้วยเออ
ใช่
Candy Girl ก็จะออกแบบน่ารักน่ารักหน่อย
น่ารักหวาน ๆ กลิ่นแป้ง
ใช่
ๆ หน่อย
แต่ว่าของไอซ์อาจจะชอบกลิ่นนี้ เพราะว่าแบบมันก็จะมีความโตหน่อยแบบเซ็กซี่เบาๆอะไรเงี้ยทุกคน
อืม
แต่มันหอมแบบลึกซึ้ง
ก็ไปลองดูกันนะคะ
ไปลองดูกัน ราคาก็แบบว่า สามร้อยกว่าบาทนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยไม่แพง
เอออันนี้ไม่แพง อันนี้อันนี้ซื้อง่าย
อันเนี้ยดีนะคะ
อืม สำหรับโลชั่นของปีนี้นะคะ บอกว่าใช้น้อยมาก เพราะว่าไปทุ่มเทกับ oil เยอะไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็มีตัว favorite เหมือนกัน ก็จะเป็นตัวนี้ของ Holly นะคะด็อกเตอร์
อือหือ
Bio นะคะ อันนี้เป็น Eco Moisturizing Lotion นะคะ
อืม
ตัวนี้คือเด็กใช้ได้ ผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะ น้องเขาจะไม่มีกลิ่นแบบที่ชัดเจน ดังนั้นถ้าใครเป็นสายชอบกลิ่นเนี่ยอาจจะต้องข้ามน้องเขาไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครต้องการโลชั่นที่แบบว่าใช้ง่ายๆนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้
อือหือ
อันนี้คือดีแล้วก็ขวดใหญ่มากนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ
<chuckles> ใช้ไม่หมดค่ะ <chuckles>
ใช่ขวดใหญ่มาก
เออ ก็คือใช้ได้นาน แต่ของไอซ์อ่ะ ไอซ์จะชอบเป็นตัววัสลีน ตัวนี้ ตัวเนี้ย ฮอลลี่ไปใหญ่แล้ว คือมาบ้านเขา แล้วก็มาลองใช้ของเขา ปรากฏว่า เฮ้ย ทำไมกลิ่นนี้ฉันไม่รู้จัก มันหอมจัง
กลิ่นดี
แล้วเล่าให้ฟัง ล่าสุดใช่ปะ ใช้อันเนี้ยตอนกลางคืนทาโลชั่นก็ทาปกติเลยหลัง
อืม
oil สักพักยายทักว่า น้องไอซ์ทาโลชั่นของอะไร ทำไมหอมจังเลยแบบอย่าเปลี่ยนกลิ่นนะ
อืม
กลิ่นนี้หอมมาก นี่ก็เลยแบบบอกว่า อ๋อ เป็นวัสลีนจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกูต้าไฮยา ทุกคนก็ช่วยเรื่องผิวแบบฉ่ำๆ
เออ
dewy glow glow อะไรเงี้ย ทากลางวันก็ได้ กลางคืนก็ได้ เพราะไม่เหนียวเลย
กลิ่นหอมแบบคนสวย
และดีมาก หอมแบบ หอม <chuckles>
คนสวย
สวยแบบสวย อย่างเงี้ยทุกคน หอมจนต้องทักอ่ะ
เออ หอมหอมมากนะคะ
อืม
ก็ไปลองใช้กัน
แนะนำ แล้วแบบร้อยกว่าบาท
ถูกถูก
อืม
มีโปรเยอะด้วย
ถูกและดีมีโปรนะจ๊ะ
อืม ต่อไปนะ
อ่า
คือจะมาดูกันทำอะไร
เป็นอะ เป็นอะไรก่อน <laughs> เออ
<laughs>
ใช่ ค่ะ ของแพงนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นก็
Like, you put me in such an uncomfortable situation. Like, you know I'm not happy. You know I'm trying.
เดี๋ยวไปลอง
ปีหน้ามันจะเป็น favorite eye ค่ะทุกคน เพราะว่ามันโดนป้ายยาแล้วตอนนี้นะคะ
<laughs>
เธอยังมีเยอะไง
เธอแต่ฉันลวกทีคือแบบเป็นกรรมนะ
แต่เธอยังมีคนผม
อ่ะ โอเค ตามนั้นค่ะทุกคน
<laughs>